วันนี้นะคะจะพามาดู สิบล้อดั้มที่ราคาแบบเนี้ยไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ มาชมกันเลยค่ะนี่นะคะเป็น ISUZU FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ปี ห้าเจ็ด ค่ะนี่นะคะอ่าอันนี้นะคะเป็นราคาตามสภาพเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะพี่เป็นดั้มดินนะคะอ่า อันนี้นะคะหนูพาชมอ่ะด้านข้างๆกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ตาม original มาเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวแปดน็อตนะคะ นี่อ่ายางยังสภาพดีอยู่นะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ตัวดงตัวดั้มนะคะ ใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะ ไม่มีพังแน่นอนค่ะ และเป็นขาตั๊กแตนด้วยนะคะ นี่เลย อ่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ overhead camshaft นะคะอ่าระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงแรงดันสูงค่ะ ส่วนกระทะนะคะ นี่กระทะร้อนนะคะอ่าเราเก็บสีเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่คะหรือพี่จะเอาไปลากลูกก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็มีลำโพงลากลูกนะคะ ไม่ต้องไปทำใหม่เลยนะคะ เพื่อแบบเปลืองตังค์นะจ๊ะอ่าดั้มคันนี้นะคะ พี่บรรทุกได้ถึง สิบเจ็ด ตันกันเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าโคตรเยอะเลยนะพี่คะอ่า คุ้มแน่นอนค่ะ ไม่ว่าพี่จะไปดั้มดินหินทรายเนี่ยได้หมดเลยนะ อืม นี่นะคะ ตัวถังน้ำมันนะคะ สามารถบรรจุได้ถึง สามร้อยเก้าสิบ ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ หนูเปิดอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ พี่คนไหนสนใจนะคะ โทรได้เบอร์นี้เลยค่ะ ด่วนๆเลยค่ะ ราคานี้ รถบรรทุกมือสองต้อง เค ยู เอ็ม เท่านั้นนะคะ แล้วเจอกันค่ะ